ครับหัวข้อเกี่ยวกับ Fluid in Motion หรือพลศาสตร์ของไหลนะครับ สิ่งที่จะพิจารณาคือ Streamline Streamline เป็น สายกระแสที่ที่สมมติขึ้นมาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของของไหลนะครับ ความเร็ว บนสายกระแสเนี่ยจะมีขนาดกับความเร็วของอนุภาคของไหลดังรูปเนี่ยนะครับรูปกอไก่นะสาย สายกระแสหรือ streamline นะครับ แต่ถ้า ของเหลวหรือของไหลมันอยู่ในท่อนะครับเราเรียกว่าท่อการไหลหรือหลอดการไหลในทาง วิศวกรรมศาสตร์ในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะเป็นท่อแบบนี้นะครับท่อเนี่ยเป็นท่อส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไอร้อนนะครับไอร้อนนะไอร้อนมาจากไหนมาจากหม้อต้มไอน้ำให้เดือด แล้วก็ปล่อยปล่อยเข้ามาตามท่อนะครับปล่อยมาตามท่อโดย ในท่อเห็นท่อใหญ่ๆเนี่ยมัน หุ้มด้วยฉนวน ฉนวนกันความร้อน ทีนึงครับ ของไหลที่เป็นไอก็ไหลผ่านท่อนะครับแล้วนำไปใช้งานในทางอุตสาหกรรมนะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ พลศาสตร์ของไหลนี่ก็คือจะมีการวัดอัตราไหลนะครับหลักการวัดอัตราไหลเป็นดังนี้นะครับ การวัดอัตราการไหลนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า flow rate ในที่นี้ใช้สัญลักษณ์คือตัว R อัตราการไหลดูการเปิดก๊อกน้ำนะครับเปิดก๊อกน้ำให้ไหล สมมติว่าเวลาเปิดก๊อกน้ำไหลเข้าถังภาชนะเก็บนะเปิดเวลาเป็นเวลาหนึ่งนาที พบว่าปริมาตร น้ำ ที่อยู่ไหลในภาชนะก็คือ สามสิบลิตรนะครับ ทีนี้อัตราการไหลก็เอาปริมาตรตั้งหารด้วยเวลา ก็คือสามสิบลิตรหารด้วยหนึ่งนาทีแต่ถ้าหน่วย เอส ไอ นะครับก็จะเปลี่ยนลิตรให้เป็น ลูกบาศก์เมตรนะครับโดยพัน พันลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรส่วนเวลาเนี่ยจะเปลี่ยน นาทีให้เป็นวินาทีเพราะฉะนั้นอัตราการไหล ก็ หาได้จากเอาปริมาตรตั้งนะครับ volume คือปริมาตรหารด้วยเวลาหน่วยก็ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างเช่นในชีวิตประจำวันนะครับเราก็จะเปิด น้ำ น้ำผ่านก๊อกนะฮะผ่านก๊อกแล้วก็ไหลมาแล้วจับปริมาตร ของน้ำที่ไหลออกมาหารด้วยเวลา เราเรียกตรงนี้ว่าอัตราการไหล โดย โดยปกตินะครับค่าเฉลี่ยการเปิดก๊อกน้ำประจำในในในบ้านเราเนี่ยนะครับ หนึ่งนาทีจะไหลประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณเก้าลิตรต่อนาที แต่หน่วย เอส ไอ นะครับ จะวัดอัตราการไหลเป็นลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที สมการ สมการแห่งความต่อเนื่องนะครับ พิจารณาดูรูป หกจุดหก เนี่ยจะหมายถึงการ หาอัตราการไหลผ่านท่อ ซึ่งมี ท่อการไหลซึ่งมีขนาดพื้นที่หน้าตัดท่อไม่เท่ากันนะครับ ดังรูป หกจุดหก นะครับ อัตราการไหลไหลเข้าของไหลเนี่ยผ่านพื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง ขนาดใหญ่นะครับและไหลออกไปยังพื้นที่ เอ สอง พื้นที่ เอ สอง ขนาดเล็กด้วยอัตราเร็ว วี สอง ส่วนไหลเข้าด้วยอัตราเร็ว วี หนึ่ง นะสมมติว่าของไหลนี่มันเต็มท่อนะครับเต็มท่อนะ มันจะได้ว่านะครับ มวลของไหลไหลเข้าจะมีค่าเท่ากับมวลของไหลไหลออกนะซึ่ง ถ้าเป็นของไหลที่มันเป็นความหนาแน่นชนิดเดียวกันนะครับ ก็จะได้ว่าปริมาตรที่ ไหลเข้านะครับมีค่าเท่ากับปริมาตรที่ไหลออก ก็คือ วี สอง เท่ากับ วี หนึ่ง นะครับปริมาตรทีนี้การหาปริมาตรนะครับก็เอาพื้นที่ หน้าตัดนะครับ A ห้อยหนึ่งเนี่ยคูณกับระยะทางที่มันเคลื่อนที่ไป ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปในที่นี้หาได้จาก อัตราเร็ว วี หนึ่ง คูณกับเวลา แล้วมาคูณกับพื้นที่ก็ได้เป็นปริมาตร ส่วนปริมาตรที่ไหลออกเนี่ยหาจาก พื้นที่หน้าตัด เอ สอง คูณกับระยะทางระยะทางในที่นี้คือเอาอัตราเร็ว วี สอง คูณ t จับตัวนี้คูณกันก็ได้เป็น ปริมาตรนะ เมื่อหา อัตราการไหลก็คือเอาปริมาตรตั้ง หารด้วยเวลาเพราะฉะนั้น v ห้อยหนึ่งส่วน t มีก็จะมีค่าเท่ากับ v ห้อยสองส่วน t เอ่อ เวลามันจะตัดกันจะได้สมการที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่ง จะได้ว่า a ห้อยหนึ่งคูณ v ห้อยหนึ่งเท่ากับ a ห้อยสองคูณ v ห้อยสอง สมการนี้เรียกว่าสมการแห่งความต่อเนื่องซึ่งมีหน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ หรือเรียกกันสั้นว่า flow rate ก็ได้อัตราการไหลนะอัตราการไหลผ่านท่อเนี่ยก็จะมีค่าคงตัว ค่าคงตัวนะครับ ถ้าเราพิจารณานะครับสมการนี้พื้นที่มีหน่วยเป็น ตารางเมตรความเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น ตารางเมตร m กำลังสองคูณกับเมตรก็เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวอย่าง หกจุดสี่ นะครับ ถ้ามีท่อขนาดใหญ่ต่อเชื่อมกับท่อขนาดเล็กนะครับ ท่อขนาดใหญ่มีรัศมี สิบห้า เซนนะครับท่อขนาดเล็กมีรัศมีท่อก็คือ เจ็ดจุดห้า เซน อัตราเร็ว ของน้ำที่ไหลเข้าท่อขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะ จงหานะอัตราการไหลของท่อใหญ่นะครับก็อัตราการไหลก็ใช้สมการนะครับ เอ หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง นะครับ ก็หาพื้นที่หน้าตัดท่อ เอ หนึ่ง มาพื้นที่ก็คือ พาย r ยกกำลังสองอย่าลืมว่า รัศมีต้องทำให้เป็นเมตรด้วยนะครับ เมื่อคูณกับอัตราเร็วนะครับก็จะได้เป็นอัตราการไหลซึ่งในข้อนี้นะครับได้เท่ากับ สิบจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที คำถามต่อไปนะครับ ในเมื่ออัตราการไหลของของน้ำไหลเข้า หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาที แล้วก็น้ำไหลออก ท่อเล็กจะมีค่าเท่าไหร่โดยธรรมชาติโดยความรู้สึกนะครับท่อใหญ่จะน้ำไหลช้า ส่วนท่อเล็กจะน้ำน้ำจะไหลเร็วนะครับก็หาความเร็วที่ น้ำไหลออกก็คือเป็น V ห้อยสองนะครับก็ใช้สมการนะครับ แห่งความต่อเนื่องที่ว่า A ห้อยสอง V ห้อยสองเท่ากับ A ห้อยหนึ่ง V ห้อยหนึ่งนะครับ หาพื้นที่หน้าตัด ท่อเล็กมาพื้นที่หน้าตัดเล็กก็ พาย r ท่อเล็กนะครับ พาย r ยกกำลังสองนะ พายในที่นี้ สามจุดสี่ คูณกับรัศมีรัศมีทำให้เป็นเมตรด้วยนะครับยกกำลังสองพื้นที่หน้าตัดก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบกำลังลบสอง ตารางเมตรนะครับ เมื่อเอามาแทนค่าในสมการแห่งความต่อเนื่องนะครับย้าย เอ สอง มาหาร มาหารกับอัตราการไหลนะครับ เอ สอง แทนค่า เอ สอง ไป ก็จะได้ค่าเท่ากับ ห้าจุดเก้าหก เมตรต่อวินาที จะเห็นว่านะครับ ท่อใหญ่นะ อัตราเร็ว จะต่ำนะช้านะส่วนท่อเล็กอัตราเร็วจะสูงนะครับ ห้าจุดเก้าหก เมตร ต่อวินาที ในเรื่องของ อัตราการไหลนะครับ มันเป็นพื้นฐานที่นักศึกษาทุกคนต้องทำได้นะฮะต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับนะมันเป็นพื้นฐาน อาจารย์ผู้สอนมักมักจะออกข้อสอบเกี่ยวกับอัตราการไหลเพื่อให้พวกเราเนี่ยเพื่อให้นักศึกษานี้สามารถ เข้าใจและทำได้